สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราจะมาใช้ Microbit นะครับร่วมกันกับโปรแกรม Scratch ในการสร้างเป็น game ขึ้นมานะครับ โดยจะตั้งชื่อ game นี้ว่าพาเต่าน้อยกลับบ้านนะครับ มีวิธีการทำอย่างไรบ้างนะครับ อันดับแรกเลยก็จะมาออกแบบฉากหลังซะก่อนนะครับ โดยใช้ PowerPoint นะครับ ในที่นี้ก็จะออกแบบเป็นเส้นทางนะครับ จากจุดเริ่มต้น แล้วก็นะครับจะต้องเดินไปจนถึง finish หรือว่าเส้นชัยตรงนี้นะครับ ทีนี้ในขณะที่เดินนะครับ ห้ามเดินออกนอกเส้นทางนะครับ ถ้าโดนพื้นที่สีน้ำเงินนะครับ เดินออกไปโดนพื้นที่สีน้ำเงินอาจจะต้องกลับมาเริ่มต้นใหม่เสมออย่างเงี้ยนะครับ ทีนี้นะครับเดี๋ยวในคลิปนี้จะทำเป็น game พื้นฐานง่ายๆก่อนให้เดินอย่างเดียวนะครับ ในคลิปถัดไปเราค่อยมาทำให้มันสนุกยิ่งขึ้น เช่นไปเก็บไอเทมไปเก็บที่มันได้สกอร์อย่างเงี้ยหรือว่ามีอุปสรรคขัดขวางทำยังไงนะครับ ทีนี้เมื่อเราวางแผนออกแบบนะครับฉากขึ้นมาเรียบร้อย เราก็ทำการบันทึกเลยนะครับ ไปที่เมนูไฟล์ บันทึกเป็น เสร็จแล้วก็เอาไปเก็บไว้ในโฟลเดอร์ของเรานะครับ บันทึกเป็นชนิดให้เลือกเป็น JPEG นะครับ ทีนี้ก็ตั้งชื่อนะครับ ในที่นี้ผมจะตั้งชื่อว่า ฉาก game เต่า เสร็จแล้วก็กดปุ่มบันทึกครับ เลือกสไลด์นี้เท่านั้นนะครับ โอเคนะครับ เมื่อเราได้ฉากเรียบร้อยนะครับ เราก็เปิด Scratch ขึ้นมา จากนั้นนะครับนำฉากหลังเข้ามาใน Scratch ของเรานะครับ โดยการ Choose a backdrop นะครับ แล้วก็ Upload a backdrop ของเราขึ้นมา และเราก็ไปเลือกนะครับ ภาพที่เราเซฟเมื่อสักครู่นี้นะครับอ่าโอเคนะครับ เราได้ฉากมาเรียบร้อยแล้วนะครับอ่าทีนี้ในส่วนของตัวละครนะครับ เราจะไม่ใช้แมวในการเดินนะครับ แต่เราจะใช้เต่านะครับ เพราะฉะนั้นแมวนี้เดี๋ยวเอาไว้เป็นกองเชียร์ก็แล้วกันนะครับ คือไม่ลบทิ้งนะครับ แต่จะทำการย่อขนาดให้เล็กลงนะครับ เอาสักห้าสิบนะครับ แล้วก็นะครับไปยืนอยู่ตรงไหนก็ได้นะครับอ่าให้กำลังใจนะครับ ทีนี้นะครับเมื่อนะครับ จัดการเรื่องแมวเสร็จเรื่องฉากเสร็จทีนี้เราก็จะเอาตัวละครเข้ามาก็คือเต่านะครับ มาที่ Choose Sprite ตรงนี้แล้วก็ทำการอัปโหลด Sprite ขึ้นมานะครับ ผมได้เตรียมภาพไว้แล้วนะครับสองภาพก็คือภาพเต่ากำลังคลานหรือว่ากำลังเดินเนี่ยมี สอง ภาพนะครับ ภาพแรกชื่อว่า walk หนึ่งนะครับ ก็กด Open เข้ามา พอกด Open เข้ามานะครับ ให้มาที่ Costume นะครับ เพื่อจะมาจัดการกับเต่าตรงนี้นะครับ โดยการเปลี่ยนชื่อนะครับเปลี่ยนชื่อภาพแรกนี้ จะเป็นภาพลักษณะเต่ามันหันหัวขึ้นด้านบนนะครับ ให้เปลี่ยนชื่อเป็น up หนึ่งนะครับ up หนึ่ง เสร็จแล้วนะครับ ภาพที่สองนะครับ เราก็นำเข้ามาตรงนี้เลยนะครับ Choose a costume แล้วก็ upload costume เข้ามานะครับ เลือก walk สอง กด open นะครับ แล้วก็เปลี่ยนชื่อเป็น up สอง ทีนี้นะครับในส่วนของชื่อนะครับตรงนี้ของเต่าเนี่ยนะครับ เราก็มาเปลี่ยนตรงนี้เป็น turtle นะครับ T U R T L E อ่า turtle ใน turtle ก็จะมี up นะครับ ก็คือหันหัวขึ้นด้านบนนะครับ ทีนี้ถ้าเราต้องการให้เต่าหันหัวด้านล่างเนี่ยทำยังไงนะครับ เพราะว่าเราจะต้องทำภาพทั้งหมดสี่ชุดนะครับ ชุดแรกคือหันหัวขึ้นด้านบน ชุดที่ สอง หันหัวลงด้านล่าง ชุดที่ สาม หันหัวไปทางซ้าย ชุดที่ สี่ หันหัวไปทางขวานะครับ ตอนนี้เรามีชุดแรกก็คือหันหัวขึ้นด้านบนนะครับ ทีนี้นะครับถ้าเราไม่อัปโหลดขึ้นมาเราก็ใช้วิธีโคลนนิ่งก็ได้นะครับ วิธีการก็คือคลิกขวาที่ up หนึ่ง แล้วก็เลือก Duplicate นะครับ จากนั้นเราก็มาเปลี่ยนชื่อนะครับอ่ามันเป็นเรา cloning up หนึ่งนะครับ เราก็จะได้ up สาม ขึ้นมาตรงนี้นะครับ จากนั้นเราก็ลาก up สาม ลงมาด้านล่างสุดนะครับ แล้วก็เปลี่ยนชื่อเป็น down นะครับ D O W N นะครับ down หนึ่งนะครับ down หนึ่ง เสร็จแล้วทำการพลิกภาพนะครับ วิธีการพลิกภาพก็คือมาที่ พลิกแนวตั้งเนี่ยก็คือ flip vertical นะครับ คลิกหนึ่งครั้งอย่างนี้นะครับ เต่าก็จะหันหัวลงแบบนี้นะครับ ทีนี้ภาพที่ สองทำอย่างไรนะครับอ่าเราก็มาโคลนนิ่งภาพ up สองนะครับ คลิกขวาที่ภาพ up สอง แล้วก็ duplicate นะครับ จากนั้นนะครับก็ลากไฟล์ที่ชื่อว่า up สาม ลงมาล่างสุดนะครับ แบบนี้ แล้วก็เปลี่ยนชื่อครับเป็น down สองนะครับ D O W N สอง นะครับ เสร็จแล้วก็ flip นะครับ flip vertical นะครับอ่าให้มันหันหัวลงด้านล่างนะครับอ่า เราก็จะได้ สอง ชุดละนะครับ ทีนี้ชุดที่สามนะครับอ่าถ้าเรา งงในการ duplicate นะครับว่า duplicate แล้วไปอยู่ตรงไหนเราอัพขึ้นมาใหม่เลยก็ได้นะครับอ่า อัปโหลดภาพเดิมนี่แหละนะครับ walk หนึ่งนะครับ open เข้ามาแบบนี้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนชื่อมันนะครับ จาก walk หนึ่ง ตรงนี้เป็น left หนึ่งนะครับ L E F T นะครับ left หนึ่ง ทีนี้พอเป็น left หนึ่งเราจะต้องหันหัวไปทางซ้ายนะครับ วิธีการนะครับเราย่อตรงนี้ก่อนนะครับ ถ้าภาพมันใหญ่นะครับย่อแว่นขยายตรงนี้ลงมาก่อน แล้วก็ใช้เมาส์เนี่ยวาดเป็นสี่เหลี่ยมคลุมทั้งหมด แล้วปล่อยเมาส์ มันจะเห็นเป็นกรอบสีน้ำเงินแบบนี้ และจะเห็นตัวหมุนนะครับตัวนี้วิธีหมุนง่ายๆ ก็คือกด Shift แช่ไว้นะครับ แล้วก็เอาเมาส์คลิกตรงหมุนเนี่ยนะครับแล้วก็หมุนไปแบบนี้นะครับอ่าทีนี้ในการหมุนเนี่ยนะครับบางทีจุดศูนย์กลางของเต่าเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่จุดศูนย์กลางนะครับ ถ้าเรานะครับกดเมาส์แช่ไว้ลากเมาส์ออกมาเราจะเห็นนะครับเนี่ยจุดตรงนี้นะครับคือจุดหมุนนะครับ ถ้าเราซูมเข้ามาเราจะเห็นนะครับเนี่ย วงกลมแล้วก็เป็นกากบาทตรงนี้เราเรียกว่าจุดหมุนนะครับหรือว่าจุดกึ่งกลางของเต่า เพราะฉะนั้นให้เอาตรงกลางของเต่าคือตรงนี้นะครับเนี่ยใส่เข้าไปให้เป็นจุดหมุนแบบนี้ ทีนี้นะครับ left หนึ่งได้แล้ว left สอง ก็ทำเหมือนกันนะครับ ก็คืออัปโหลดภาพที่ สอง เข้ามานะครับ ก็คือ walk สอง กดปุ่ม open นะครับอ่าแล้วก็เปลี่ยนชื่อนะครับเป็น left สอง นะครับ left สอง พอเปลี่ยนชื่อเสร็จนะครับ เราก็ใช้ลูกศรนะครับวาดเป็นสี่เหลี่ยมเส้นประคลุมเลย แล้วก็หมุนนะครับอ่ากด Shift แช่ไว้นะครับ หมุนอ่าพอหมุนเสร็จนะครับ เช็คดูนะครับว่า center หรือว่าจุดหมุนนะครับของเต่ากับตัวนี้มันตรงกันไหมนะครับอ่าตรงนี้เราก็ประมาณนี้นะครับ เป็นการหมุนไปทางซ้ายนะครับ ทีนี้เมื่อหมุนซ้ายได้แล้วหมุนขวาก็ไม่ยากนะครับ ทีนี้เราก็จะ Copy นะครับ left หนึ่งนะครับ คลิกขวา Duplicate left หนึ่งนะครับอ่าเราก็จะได้ left สาม มา ลาก left สาม ไปล่างสุดเลยนะครับ ลาก left สาม ไปล่างสุดแล้วก็ปล่อยนะครับ จากนั้นเปลี่ยนชื่อจาก left สาม เป็น right หนึ่งนะครับ คือขวานะครับ R I G H T หนึ่งนะครับ right หนึ่ง ทีนี้เราจะให้หันหัวไปทางขวาแล้วก็คลิกไปที่ flip horizontal อ่าแบบนี้เลยนะครับ จากนั้น left สองนะครับคลิกไปที่ left สอง คลิกขวา duplicate นะครับ มันก็จะได้ชื่อว่า left สาม มานะครับ เราก็ลาก left สาม มาล่างสุดเหมือนกันนะครับ มาล่างสุด left สาม มาล่างสุด สลับตำแหน่งกันกับตัวนี้นะครับ พอ left สาม ลงมาล่างสุดเสร็จนะครับ เราก็เปลี่ยนชื่อเลยนะครับ เป็น right สอง R I G H T สอง นะครับ เสร็จแล้วพลิกมันนะครับ โดยการคลิก flip horizontal นะครับ อ่าเต่าก็จะหันหัวมาทางขวาแล้วนะครับ ทีนี้ครบแล้วนะครับอ่าหนึ่งอ่ามันจะมีทิศทางหนึ่งจะมี สอง ภาพนะครับ มันจะเป็นลักษณะขยับขาเดินนะครับ up นี่ก็จะมี สอง ภาพ up หนึ่ง up สองนะครับ down นะครับ หันหัวลงก็ down หนึ่ง down สอง left นะครับ อ่าไปทางซ้าย left หนึ่ง left สอง แล้วก็ right นะครับ right หนึ่ง right สอง แบบนี้เลย โอเคนะครับ เมื่อเราเตรียมนะครับ ภาพเต่าครบทั้งสี่ทิศแบบนี้แล้วนะครับ เราก็จะมาเขียนโค้ดนะครับ มาที่โค้ดนะครับ มาที่โค้ด มาที่ Event นะครับ มาที่ Event ลากบล็อกธงเขียวออกมานะครับ ในจุดเริ่มต้นนะครับ เราจะให้เต่าเนี่ยนะครับ อยู่ที่จุดสตาร์ทก่อนนะครับ จุดสตาร์ทแล้วก็ให้มันหันหัวนะครับ เต่าขึ้นด้านบนนะครับ ทีนี้จุดสตาร์ทเนี่ยอ๋อขนาดของเต่าตอนนี้ใหญ่มากนะครับ ใหญ่มากเราต้องลดขนาดนะครับ วิธีการลดขนาดมาลดตรงนี้เลยก็ได้นะครับอ่าไซส์หนึ่งร้อย ในที่นี้จะเอาเหลือสัก ยี่สิบ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์นะครับ กด enter เสร็จแล้วนะครับ ในอิริยาบถแรกนะครับ เราจะให้มันแสดงภาพ up ขึ้นมานะครับให้โชว์ switch costume up หนึ่งนะครับอพอ run start นี่ให้หันหัวขึ้นด้านบนแบบนี้ก่อน แล้วก็ตำแหน่งนะครับเราอยากรู้ว่าตำแหน่งไหนเราลองย้ายย้ายมาตรงนี้ก่อนนะครับย้ายเต่ามาตรงนี้แล้วปล่อยนะครับ และดูค่า x y ตรงนี้นะครับและให้มาที่ motion นะครับทีนี้ go to x y นะครับ ใส่เข้าไปตรงนี้นะครับ จุดเริ่มต้นขึ้นกับการออกแบบของเรานะครับ ว่าเราไปทำจุดเริ่มต้นอยู่ที่ x y ตรงไหน ในของผมเนี่ยมันเป็นลบหนึ่งร้อยแปดสิบแปดนะครับกับลบหนึ่งร้อยสามสิบเก้านะครับอ่าคือตำแหน่งเริ่มต้น นี่คือจุดเริ่มต้นก่อนที่จะให้เต่าเดินนะครับ ทีนี้นะครับ ถ้าเต่าเดินไปเดินไปนะครับ แล้วออกนอกเส้นทางนะครับ ก็คือเดินเลยไปชนสีน้ำเงิน หรือเลี้ยวขวามาชนสีน้ำเงินเนี่ยเราก็จะให้มันกลับมาเริ่มต้นเสมอนะครับ จะไม่ให้เดินต่อนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวขอ duplicate นะครับ จุดเริ่มต้นไว้นะครับ เอาไว้ใช้งานต่อ ทีนี้นะครับ วิธีการควบคุมให้การทำงานเนี่ยนะครับ เราจะต้องใช้เราต้องการใช้ Microbit นะครับ ในคลิปนี้จะสอนว่าใช้ Microbit ควบคุมให้เต่ามันเดินต้องทำอย่างไรบ้างนะครับอ่าถ้าพูดถึง Microbit นะครับ เราก็จะต้องเสียบ Microbit ของเรานะครับ เข้ากับคอมพิวเตอร์ให้เรียบร้อยก่อน จากนั้นนะครับ เราจะต้องมารันนะครับ โปรแกรมที่ชื่อว่า Scratch Link นะครับอ่าโปรแกรม Scratch Link ซึ่งได้ทำคลิปสอนไปแล้วนะครับ ว่าการเชื่อม Scratch กับ Microbit เชื่อมกันยังไงนะครับอ่าเราต้องมีไฟล์นี้ก่อน เสร็จแล้วก็ start เลยนะครับ คลิก Scratch Link ขึ้นมานะครับ เพื่อให้มันทำงาน เมื่อ Scratch Link ทำงานเนี่ยมันจะมีไอคอนโชว์ตรงนี้นะครับ ข้างล่างขวามือนะครับตอนนี้มันโชว์ขึ้นมาแล้ว ขั้นที่สองนะครับ เราจะต้องทำการโหลดไฟล์นะครับที่ชื่อว่า Scratch Microbit นะครับ ซึ่งจะเป็นไฟล์ hex นะครับ hex ไฟล์ที่มันจะต้องมาเชื่อมนะครับระหว่าง Microbit กับ Scratch นะครับ เพราะฉะนั้นให้ทำการนะครับ copy ไฟล์นี้นะครับใส่เข้าไปใน Microbit ของเรานะครับวิธีการก็คือโชว์ drive ของเราขึ้นมาแบบนี้ให้เห็น Microbit แล้วก็ลากไฟล์มาใส่แล้วก็ปล่อยเมาส์ครับอ่ามันก็จะโชว์ว่าตอนนี้กำลัง Copy ใส่แล้วนะครับอ่าอ่าเรียบร้อยนะครับ เมื่อ Copy ไฟล์เรียบร้อยนะครับ ก็แสดงว่าตอนนี้ Scratch นะครับกับ Microbit พร้อมที่จะเชื่อมกันนะครับ ทีนี้เวลามันจะเชื่อมกันเชื่อมอย่างไรก็มาที่ extension นะครับข้างล่างซ้ายสุดของ Scratch นะครับ แล้วก็คลิกหนึ่งครั้ง แล้วก็มาเลือก extension อ่า extension ที่ชื่อว่า Microbit ครับ คลิกหนึ่งครั้งนะแล้วมันก็จะเริ่มค้นหา และอย่าลืมนะครับ จะต้องเปิด Bluetooth ในคอมพิวเตอร์ของเราด้วยนะครับ มิฉะนั้นมันจะมองไม่เห็นนะครับอ่าตอนนี้มันเชื่อมละเห็นละนะครับ เห็นแล้วเราก็ต้องการเชื่อมโดยการคลิกที่ปุ่ม Connect ได้เลย แล้วรอสักครู่นะครับ มันกำลังเชื่อมต่อ พอเชื่อมต่อเสร็จนะครับ go to editor นะครับ เพื่อจะเริ่มเขียนโค้ดนะครับ มาแล้วนะครับบล็อกคำสั่งของ Microbit ที่จะมาควบคุมเต่าของเราให้เคลื่อนที่ไปตามทิศทางที่เราต้องการนะครับ ทีนี้เงื่อนไขที่เราจะใช้นะครับก็คือเราจะใช้คุณสมบัติของ Microbit ในการเอียงบอร์ดนะครับ ในการเอียงบอร์ด ถ้าเอียงไปซ้ายเอียงไปขวาเอียงขึ้นบนเอียงลงล่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ให้มันเดินไปตามทิศทางนั้นนะครับทำอย่างไรบ้างอ่ะเรามาเริ่มกัน มาที่บล็อก Control นะครับ ลากบล็อก forever นะครับ ใส่เข้าไปก่อน ก็คือให้มันทำงานอยู่ตลอดเวลานะครับ จากนั้นนะครับมาที่ Microbit นะครับ มาที่ Microbit เราต้องการเงื่อนไขนะครับ เงื่อนไขการ Tilt นะครับอ่าบล็อกนี้คือการ tilt นะครับ เราลาก tilt ออกมานะครับ เงื่อนไขแรกคือเราจะให้นะครับ ถ้าเอียงบอร์ดไปด้านหน้านะครับ ให้มันให้เต่าเนี่ยเคลื่อนที่ขึ้นด้านบนในแนวแกน y นะครับ ตรงนี้เราก็เปลี่ยนนะครับจาก any เนี่ยเป็นอ่าเป็น front นะครับอ่าเป็น front ทีนี้นะครับ เราก็มาที่ control นะครับ แล้วลากบล็อก if ออกมานะครับ ใส่เข้าไปตรงนี้นะครับเช็คเงื่อนไขว่าตอนนี้บอร์ดมันเอียงขึ้นด้านบนหรือเปล่านั่นเองนะครับ จากนั้นนะครับเราก็ใส่เข้าไปตรงนี้นะครับ อ่าถ้าบอร์ดมันเอียงขึ้นด้านบนนะครับ เราก็จะให้เต่าเริ่มขยับขานะครับอ่า มาที่ look นะครับเพื่อทำแอนิเมชันให้กับเต่านะครับ จากนั้นก็ Switch Costume นะครับอ่ามาที่ตรงนี้ แล้วก็มาที่ Control แล้วก็ Wait นะครับ ใส่เข้าไปตรงนี้นะครับ สัก ศูนย์จุดสอง นะครับ ศูนย์จุดสอง เสร็จแล้วก็สลับภาพนะครับ ก็มาที่ Look Switch Costume นะครับ เป็น up สองนะครับ เป็นภาพ สอง ภาพสลับกันไปมา มันก็จะเป็นเหมือนเต่าขยับขานั่นเองนะครับ ทีนี้นะครับ เมื่อเต่าขยับขานะครับ บอร์ดเอียงขึ้นด้านหน้านะครับ เราก็จะให้นะครับเต่าเคลื่อนที่ ก็มาที่ motion นะครับ มาที่ motion การเคลื่อนที่ก็คือการเปลี่ยนแปลงค่า y นะครับ ก็คือ change y นะครับ ใส่เข้าไปตรงนี้นะครับ change y ทีนี้เราจะให้ทีละกี่ก้าวเดี๋ยวทดสอบดูก่อนนะครับ ถ้ามันตัวเลขเยอะมันก็จะเดินเร็วนะครับ ตัวเลขน้อยมันก็เดินช้า เสร็จแล้วมาที่ control นะครับ แล้วก็ลาก wait มาต่อนะครับ นิดนึงเพื่อให้มันมีจังหวะรอขยับนะครับ ก็คือ เอาสัก ศูนย์จุดหนึ่งห้า วินาทีนะครับ ทีนี้นะครับ เมื่อเราโค้ดแบบนี้เสร็จนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองทดสอบนะครับ ผ่าน Microbit ของเราดูนะครับ ว่า เวลาเรากดปุ่ม Start แล้วนะครับ เต่ามันเริ่มเดินไปข้างหน้าจริงหรือเปล่านะครับอ่าก็จะสลับมาที่ภาพ Microbit นะครับอ่าตอนนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับอ่า สถานะ Microbit ตอนนี้ก็อยู่ในสภาพ ปกตินะครับ แบนราบติดกับพื้นนะครับ ยังไม่มีการเอียงใดๆนะครับ จากนั้นก็จะรันทดสอบโดยการกดปุ่ม Start นะครับที่ Scratch นะครับอตอนนี้ Start แล้วนะครับ ทีนี้มาดูภาพนะครับ ผมจะเอียงบอร์ดนะครับจะเอียงบอร์ด Microbit นะครับอตอนนี้พอเอียงบอร์ดเสร็จแล้วเต่าไปแล้วกระดึบกระดึบไปแล้วครับกระดึบไปข้างหน้าแล้ว อ่าโอเคนะครับ ทีนี้พอไม่เอียงมันก็หยุดนะครับอพอไม่เอียงบอร์ดมันก็หยุดนะครับ เพราะฉะนั้นลักษณะการ แนวคิดตรงนี้นะครับ ก็เหมือนเวลาเราเอียงบอร์ดขึ้นนะครับ เหมือนกับเรากำลังเทเต่านะครับ เทเต่า มันก็เอียงลงไปอย่างนี้นะครับ ทีนี้ถ้าเราอยากให้มันเดินกลับนะครับ ถ้าเราอยากให้มันเดินกลับเราก็ยกบอร์ดขึ้นก็คือเอียงมันกลับมานะครับ เทมันกลับมา ด้านล่างอย่างนี้นะครับอ่ะมาเขียนคำสั่งต่อ วิธีการง่ายสุดนะครับอ่ะเดี๋ยวซูมโค้ดให้ดูก่อน นะครับ วิธีการง่ายสุดก็คือเรา copy เลย duplicate บล็อกที่ชื่อว่า if ตรงนี้นะครับทั้งชุดเลย คลิกขวานะครับ duplicate นะครับเราก็จะได้ if มาทั้งชุดแบบนี้นะครับ จากนั้นเราก็เอา if ทั้งชุดนี่แหละนะครับ ต่อบล็อกเข้าไปตรงนี้นะครับอ่าใส่เข้าไปตรงนี้ แล้วก็เปลี่ยนจาก front ทีนี้นะครับ เป็น back นะครับ เราจะเทมันกลับมานะครับ เอียงบอร์ดกลับมา ทีนี้เราก็ต้องเปลี่ยนภาพแอนิเมชันของมันนะครับ จาก up ก็เป็น down หนึ่งนะครับ up สองก็เป็น down สองนะครับ ทีนี้เวลามันกลับมาเนี่ยมันก็ค่า y จะต้องเป็นลบนะครับ เพราะว่ามันเดินลงมาด้านล่างนะครับ ค่า y ก็เป็นลบนะครับ แล้วก็ใส่ค่าลบลงไปเป็นลบสิบอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าอยากให้ช้ากว่านี้ก็ต้องเป็นลบห้านะครับอ่าเดี๋ยวเราลองสิบก่อนก็ได้นะครับ ทีนี้เราก็มาทดสอบกันดูนะครับอ่าโดยการคลิกที่ start นะครับ พอคลิกที่ start เต่าก็มาเริ่มที่จุดเริ่มต้นนะครับ จากนั้นก็จะเริ่มนะครับอ่าเอียงบอร์ดนะครับ เป็น front เทไปด้านหน้านะครับ เต่าก็เริ่มเดินไปละนะครับอ่ากระดึบกระดึบไปละ ทีนี้หยุดเอียงนะครับ หยุดเอียงมันก็หยุดนะครับ ทีนี้ผมจะเทมันกลับมานะครับเห็นไหมครับพอเอียงกลับมาหัวเต่าก็หันกลับมาทางนี้พร้อมกับแสดงท่าเดินนะครับอ่าหยุดนะครับ เอียงกลับขึ้นด้านบนนะครับมันหันหัวใหม่อ่าแบบนี้เลยนะครับอ่าหยุด ทีนี้นะครับซ้ายขวาทำอย่างไรนะถ้าได้บนล่างและซ้ายขวาง่ายมากเลยนะครับอ่ะเราก็มาต่อกันครับ คลิกขวาที่ if ครับ duplicate นะครับอ่าพอได้ if มาแล้วก็มาต่อบล็อกตรงนี้นะครับ เปลี่ยนจาก back เป็น left นะครับอ่าเป็นไปทางซ้ายนะครับ เราก็ switch costume นะครับ เปลี่ยนภาพเป็น left หนึ่งนะครับ down สองก็เปลี่ยนเป็น left สองนะครับ ทีนี้การเคลื่อนที่นะครับ บนล่างมันเป็นแกน y นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะให้เคลื่อนที่ไปทางซ้ายมันเป็นแนวนอนนะครับ ก็คือแกน x เพราะฉะนั้นเราจะต้องเอา change ออกนะครับ change x นี่เอาออกมาก่อนนะครับอ่าเอาออกมาแล้วก็โยนทิ้งไปเลย มาที่ motion นะครับ จะลากบล็อกที่ชื่อว่า change x มาแทนนะครับอ่าแล้วก็ change x ใส่ต่อไปจาก switch costume ตรงนี้นะครับ change x แล้วก็ wait เหมือนเดิมนะครับ ทีนี้การ change x เนี่ยถ้าไปทางซ้ายนะครับ ค่า x มันจะต้องเป็นค่าติดลบนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็ใส่ลบสิบเข้าไปนะครับลบสิบถ้าเอียงซ้ายได้เอียงขวายิ่งง่ายใหญ่นะครับ ก็คือคลิกขวาที่ if ต่อเลยนะครับ แล้วก็เลือก duplicate แล้วก็ลากบล็อกมาต่อตรงนี้นะครับ จากนั้นเปลี่ยนจากเอียงบอร์ดไปทางขวานะครับ ก็คือ right พอไปทางขวาเสร็จนะครับ เราก็ switch costume นะครับ จาก left หนึ่งเป็น right หนึ่งนะครับ แล้วก็ switch costume นะครับ จาก left สองก็เป็น right สองนะครับ ไปในแนวแกน x เหมือนกันแต่เป็นค่าเป็นบวกนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็เป็นค่าเท่ากับ สิบ นะครับอ่ายังไม่ได้ทำอะไรเลย ยังไม่ได้เอียงเลยไปแล้วนะครับ โอเคนะครับ ทีนี้นะครับเมื่อได้แบบนี้แล้ว เดี๋ยวเราจะมารันทดสอบกันนะครับว่าเอียงทั้งสี่ สี่ทางเนี้ยนะครับ มันไปตามที่เรากำหนดหรือเปล่านะครับอ่าตอนนี้ก็ ดูตรงนี้นะครับ ผมจะเทขึ้นไปด้านบนก่อนนะครับอ่าเอียงไปด้านบนก็เป็น up นะครับ ตอนนี้กระดึบกระดึบนะครับ ถ้าผมเอียงมาทางขวานะครับ เอียงไปทางขวา อ่าเดินไปทางขวาแล้ว ทีนี้นะครับเมื่อเราทำเอียงซ้ายเอียงขวานะครับ ขึ้นบนลงล่างได้แล้วนะครับ เราก็จะมาเขียนโค้ดกันต่อนะครับ เขียนโค้ดตรวจสอบว่านะครับ ถ้าเจ้าเต่านะครับ เดินออกนอกเส้นทางนะครับ นั่นก็คือเดินไปชนสีน้ำเงินนะครับ หรือสีอะไรก็ได้ที่เราทำเป็นพื้นหลังนั่นแหละนะครับ เราจะต้องให้เต่าเนี่ยกลับมาจุดเริ่มต้นทุกครั้งเลยนะครับ จะต้องมาเริ่มต้นใหม่นะครับอ่าเดี๋ยวเราก็มาเขียนโค้ดต่อครับอ่าทีนี้จะซูมโค้ดออกก่อนนะครับ เราก็ลากนะครับบล็อกมาที่ Event ก่อนนะครับ ลากธงเขียวออกมานะครับ เมื่อเริ่มต้นนะครับ จากนั้นมาที่ Control นะครับ forever นะครับอ่า forever มาที่ if นะครับ if then นะครับ มาที่ if then เหมือนเดิมนะครับอ่าอ่าลากบล็อกแบบนี้มาไว้นะครับ จากนั้นเช็คการชนสีนะครับ สัมผัสกับสีเราก็มาที่ sensing นะครับ ทีนี้มาที่ sensing แล้วก็ลาก touching color นะครับอ่าลาก touching color ใส่เข้าไปตรงนี้นะครับ จากนั้นเลือกสีโดยการคลิกลงไปที่วงกลมสีเขียวตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วก็มาคลิกลงไปที่หลอดดูดสีนะครับ eyedropper ตรงนี้คลิกหนึ่งครั้งนะครับ จากนั้นเราก็เลื่อนเมาส์ของเรานะครับ มาที่สีที่เราต้องการ แล้วก็คลิกลงไปหนึ่งครั้งนะครับ มันก็จะเป็นการตรวจจับสีนะครับ ที่เราต้องการเช็คให้การชนนั่นเองนะครับ ทีนี้ถ้ามันชนสีนี้นะครับ เราก็จะให้มันเริ่มต้นใหม่ก็คือ go to xy นะครับ นี่คือค่าเริ่มต้นนะครับ นี่คือค่าเริ่มต้น go to xy ก็คือมาที่ค่า start ของเรานั่นเองนะครับ มันก็ต้องเริ่มเดินเดินใหม่นั่นเองนะครับ แต่เมื่อไหร่ก็ตามนะครับ ทีนี้เมื่อไหร่ก็ตาม ถ้ามันเดินมาจนถึงตรงนี้นะครับอ่าถ้ามันเดินมาตรงนี้ เราก็จะถือว่ามันชนะอย่างเงี้ยนะทำยังไงนะครับอ่าเราอาจจะใช้วิธีการ cloning บล็อกนี้มาเลยก็ได้นะครับอ่าคลิกขวา duplicate ขึ้นมานะครับ เช็คเหมือนกันนะฮะแต่ทีนี้เราจะเป็นการเช็คสีนะครับอ่าคลิกสีตรงนี้ขึ้นมา ใช้หลอดดูดสีนะครับ ทีนี้เรามาจิ้มตรงสีม่วงนะครับอ่าถ้ามันเดินมาถึงตรงนี้นะครับ เดินมาที่สีม่วงนะครับ ถ้าชนสีม่วงเราก็จะให้มันหยุดอยู่ตรงนี้นะครับอ่าเราก็มาเช็คว่าตรงนี้เนี่ย x y มันเท่าไหร่เราก็ลากมาใส่ตรงนี้เลยก็ได้นะครับอ่าตรงนี้ x ตรงนี้ก็คือหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดนะครับแล้วก็มาแก้ค่าตรงนี้นะครับเป็นหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ y เป็นเท่าไหร่นะครับ y ก็เป็นลบหนึ่งร้อยยี่สิบแปดอ่าเราก็แก้ไขค่านี้นะครับหนึ่งร้อยยี่สิบแปดโอเคนะครับเสร็จแล้วก็ให้เต่าเนี่ยมันพูดขึ้นมานะครับว่าเย่ชนะแล้วอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับเราก็มาที่ look นะครับ แล้วก็ say นะครับอ่า say พูดข้อความขึ้นมานะครับ ฉันชนะแล้วเย่นะครับ พิมพ์เลยนะครับ ฉัน ชนะ แล้ว วุ้ยนะครับ อ่าประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับเมื่อเราทำแบบนี้เสร็จนะครับเดี๋ยวเราจะมารันทดสอบกันนะครับถ้าแบบนี้ก็ฉันชนะแล้วเว้ยนะครับอ่า ทีนี้เราก็มาเริ่มต้นนะครับ โดยการคลิกที่ Start ก่อนนะครับ เต่าก็จะมาเริ่มต้นนะครับที่จุด Start นะครับและพร้อมที่จะเดินนะครับอ่าในที่นี้ขอ ขอใช้เป็น ฉากเต็มจอก็แล้วกันนะครับ แล้วก็โชว์ โชว์การบังคับตรงนี้ด้วยนะครับอ่า Microbit ตรงนี้ ทีนี้ผมจะเริ่มเอียงบอร์ดแล้วครับอ่าเอียงบอร์ดขึ้นด้านบนอ่าเต่าก็เดินละนะครับเอียงบอร์ดขึ้นด้านบนนะครับ ทีนี้ลองเอียงบอร์ดมาทางขวานะครับเอียงบอร์ดมาทางขวาอ่าเห็นไหมครับพอชนนะครับพอชนก็จะต้องเริ่มใหม่นะครับ อ่าเริ่มใหม่นะครับ กระดึบกระดึบกระดึบนะครับ อ่าพอถึงจุดนี้นะครับเอียงมาทางขวานะครับ จะรอดไหมเนาะนะครับ พอถึงจุดนี้ก็หยุดก่อนนะครับ เอียงขึ้นด้านบนนะครับ หยุดก่อนนะครับเอียงมาทางขวา นะครับเต่าก็กระดึบไปตามทิศทางการเอียงบอร์ดของเรานะครับ ถึงตรงนี้ก็หยุดก่อนนะครับอ้าวพลาดละนะครับ เอาไหม เราจะต้องเดินให้ถึงเส้นชัยให้ได้นะครับ เอียงละ เดินมาทางขวา ถ้าจะให้ท้าทายก็นะครับต่อไปก็จะอาจจะมีอุปสรรคเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็นะครับ มีการจับเวลานะครับ game จะสนุกเนี่ยต้องมีการจับเวลาว่าคนเล่นเนี่ยใครจะใช้เวลาได้น้อยกว่ากันนะครับในการเดินทางมาจนถึงเส้นชัยนะครับ มาตรงนี้ เอียงนะครับ เอียงลงมานะครับ ถ้าเดินเพลินชนก็ต้องไปเริ่มใหม่นะครับ เสียดายแย่เลยนะครับอพอมาถึงตรงนี้ อ่าเรียบร้อยฉันชนะแล้วโว้ยนะครับโอเคนะครับนี่คือนะครับการใช้ Microbit นะครับมาควบคุมการเล่นเกมนะครับกับ Scratch นะครับให้สนุกได้อย่างไรนะครับยังไงก็ไปประยุกต์ไปทดลองนะครับใช้ ในการควบคุมเกมหรือว่าทำเกมให้สนุกสนุกกันนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ